ชิงกิสเนี่ยจะกลับมาถ้าเกิดตะวันฉายเข้าชิง ตอนแรกผมคิดแบบนั้น ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ไปพลาดตรงที่ว่าตะวันฉายดันไปโดนน็อก ถ้าเกิดตะวันฉายไม่โดนน็อกวันนั้น ผมคิดว่าตะวันฉายเป็นฝ่ายชนะแน่ ดูจากการออกอาวุธแล้วก็การเก็บแต้มอะผมว่าโนอิริเนี่ยแต้มยังตามตะวันฉายอยู่อะถ้าหมดยกโดยไม่โดนน็อกอะ ยังไงคนเข้าชิงก็เป็นตะวันฉาย ซึ่ง ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปเก่าว่าชิงกิสจะกลับมาแน่นอน ถ้าเกิดมีตัวละครอย่างตะวันฉายโผล่เข้ามา เพราะว่าเขาเคยขอต่อยกับตะวันฉายแล้ว และถึงแม้ว่าตะวันฉาย ไม่ได้เข้าชิง แต่ว่าจะเป็นโนอิริขึ้นแทนใช่ไหม อาราซอฟก็น่าจะมีไฟแล้วอะเพราะตอนนี้อย่างน้อยๆมันมีตะวันฉายเข้าร่วม มันมีโนอิริเข้าร่วม มันมีตัวละครใหม่ๆที่เขารู้สึกเขาอยากต่อยด้วยอะส่วนกับซุปเปอร์บอนเนี่ยผมคิดว่าเหมือนชิงกิสเขามองว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยแค่เขาสัมผัสซุปเปอร์บอนก็จะถูกน็อกทันที ในบทสัมภาษณ์เขาพูดแบบนั้น ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่เคยน็อกซุปเปอร์บอนมาก่อน ผมคิดว่าคำนั้นเนี่ยน่าจะถูกถล่ม น่าจะถูกดราม่า แต่ว่าบังเอิญว่าเขาเคยน็อกซุปเปอร์บอนมาแล้ว หลายคนก็เลยไม่กล้าที่จะไปว่าเขาว่าพูดมั่วๆพูดไม่คิด พูดไม่ดูฝีมือตัวเองอะไรเงี้ย หลายคนก็พูดแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาเคยทำได้จริงมาแล้ว